กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้น้องนัดก็มาเยี่ยมยามอาการยาของ แม่น้องแก้มบุ๋มมากับพ่อใหญ่จ่อย
ให้เอาเลี้ยงลูกเขาบ่ได้ใส่เป็นเพิดเป็นเพชรเนาะ
มากับพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวก็ยาก
มีลุงพี่น้องไว้นั่งเผาอยู่เนาะ ลุงแม่น้องแก้มบุ๋มแม่น้องแก้มบุ๋มเป็นตากล้องให้พี่น้อง
เอาไว้
<coughs> เป็นตากล้องให้น้องนัด อาการของยายก็คือสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อเช้านี่จนสิบ่รอดพุ่นแหละ
พ่อแม่นี่แหละ
ลูกชายเพิ่นนั่งเผาเนาะเปลี่ยนกันเผากับพ่อน้องแก้มบุ๋มพ่อน้องแก้มบุ๋มยังไปกินข้าว
มาแทน
เปลี่ยนกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด
ลูกหนึ่งต้องเอามาสู่ยาเมาแล้วก็มาจูดสาด
เออก็แม่น
มาคูใส่
อืมจูบใส่
เอาน้ำนมใส่ ใส่ลูกเลย
อืม
แต่เบิ่งกันเนาะ
บอก
เมื่อเช้านี่เพิ่นเป็นเมื่อยแห้งนะพี่น้องเอ้ยลูกเต้าไม่ว่าพี่น้องก็มาเต็มเลยนะพี่น้อง มาเยี่ยมมายามเนาะ
มือเปล่าได้ปัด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 
จักสิแนวใดนะพี่น้องเอ้ย
ไม่บ่ไม่ก็บ่
เอาผู้ เอาผู้ที่หายแล้วดูบ่ฮู้เลย อ่ะ
อีแดงนั่นมักไปอยู่ของเสร็จ บ่ได้ป้าใช้อยู่ ไปอีแดงนะเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันนอน
เปลี่ยนกันเผาเนาะพี่น้องเนาะจักสิแนวใดเลย พี่น้องเอ้ย
ให้ไปตอนกินข้าว กินข้าวไปแล้วเอาแล้ว
แม่เพิ่นก็เมื่อเช้าในเที่ยวแต่มาหายยาเฒ่าเจ้าหายจักเทื่อแหละแต่เช้ามานี่นั่น ซองมากก็หายซองมากก็หายจนบ่หายเราเว้า <laughs> นางกิ๊กกี้ว่าเจ้าไว้เจ้าอย่าหายมิดมิดมิดอย่ามาเสาะเราอะ <laughs> อย่ามาเสาะ เออ
ลูกชายเอิ้นแบบแบบแบบ
เออ เพิ่นบ่ให้เสาะเพิ่นเพิ่นสิหายก็เรื่องของเพิ่นให้เพิ่นหาย
เวลาเพิ่นให้เพิ่นให้ไป
เออ แม่น เพิ่นหายเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ยตั้งเท่าไดเทื่อพุ่นแหละ มาส่องเบิ่งเนาะคนบัดเต็มอยู่เนาะเพิ่นก็คอยเงี่ยงแบบใดแบบหนึ่งหั่นแหละ ก็บ่ตีเจ้าเนาะย่าเนาะแต่เฮาก็ยังหายเนาะ หลายคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืม
บ่ให้ก็อยู่บ่ได้
อืม
ไปเห็นบ้านผู้สวนยาแล้วก็นั่นคือ
สวนยาเพิ่นก็งามงามอยู่นาน่ะ
ผู้แล้ว
อืม
ถ้ามันเหลืองออกไปพี่เขามาดู
อืมนี่นะนี่ธงบักใหญ่นี่ กันกันเขี้ยวกว่านี่นะนี่นี่
บ่ได้เว้าอัน
นี่อะ
ยาเนี่ยเว้ายาเนี่ย
เออ ยังบ่เรื่องเบิ่งอยู่
อันนี้คนมาเอาด้วย
ยาก็เราบ่เราบอกเฮาน่ะเราบ่ให้ไผเราให้อีตาน่ะสวนหนึ่งให้เฮาน่ะสวนหนึ่ง
ยานะ
ยาน่ะเออยาซองสวน เพิ่นบอก เพิ่นให้เฮาน่ะสวนหนึ่งให้อีตาน่ะสวนหนึ่ง เพิ่นเว้านั่น ยาเพิ่นมีสองส่วนพี่น้องเอ้ยข้างผู้กับข้างบักใหญ่
ข้างผู้
ผู้กำลังงามกำลังหวนหวนเกินผู้น่ะ
บักใหญ่
อืม
ยำตัวไปตัว มาเอาได้ด้วยวัน
เช้านี่เย็นเย็นมือตีนแล้วนะ บายมึงดูลุงตีนตีนเราน่ะบายมึงดูอ่ะอ่ะลุงบายมึงดู คิดว่าอ้าวอ้าว เย็น เย็น
จับขึ้นไปหัวเทิงแล้วบ่จับมามันมันเย็นเลยหัวเข่าหน่อยหนึ่งมื้อเช้านี่
คิดว่าอาแจ้งพอได้เปล่านะ เย็น
เย็นหัวใส่
หัวเข่าก็เย็น
ใส่ก็นั่น
ยา
ตีนน่ะเย็นเย็นแต่เช้าพุ่นนะตีนแล้วนะตีนกับมือแล้ว
เมื่อคืนเสียงดัง
เมื่อคืนนี่ตื่นดูดูนะเมื่อคืนนี่นะเที่ยวตื่นเที่ยวตื่น เราแบบเราละเมอว่าวันนี้ว่าอุ้มอุ้มอยู่ เฮ้อ
มื้อใดก็สิเข้ามาหากบ่ได้เข้า
เราห้องนะ
บ่มีผู้อยู่เถียง
ฮะ
ไฟแดงก็เลิกเลิกกูมื้อ
ถามดูเราละเมอว่าบ่ ละเมอว่าอีเลย
ปลูกมักแตงมักถั่วมันน่าก็บ่มแตก เป็ดมันได้อยู่น้ำเป็ดน้ำนั่น
นอนแบบเรานอนน่ะเราละเมอว่าอย่าคือเราบ่ได้อยู่ได้นอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย ละเมอว่าอยู่อุ้มอุ้มป้าลุงเอ้ย
เลี้ยงไว้กิน มันหิว
เฮ็ดได้ละคนเนาะนี่
ข้ากินเงินสูงไก่
คนเจ็บคนโซน่าจะเสียอะไรแหละ
เอาหากระซื้อหมูมาเลี้ยงไก่นะเขาเลี้ยงอยู่บ้านมันมีแต่ตาย บ่ได้เหิงได้ฮอตทิปโตเลยเป็นหายโลดอยู่บ้าน
ลูกชายเพิ่นแล้วนางเผาเนาะพอน้องแก้มบุ๋มก็เมื่อหาสวยหน้าสวยตาพี่น้องเอ้ย
อยู่นานะใครแน่
ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วเก้าโมงสิบโมงแล้ว จักหน่อยก็มาเผากันเปลี่ยนกัน บ่ได้คอยไปไสดอก
มือในเด็กโตเอาเป็นนอนเธอ
อืม
ที่
อย่าเล่นเด้
บ่ได้นอน
บ่กินเลยอย่าเล่น
บ่ได้นอน
แม่น้องแก้มบุ๋มก็ออกไปนี่ก็สิได้ไปสีข้าวสีน้ำพี่น้องเอ้ย
ผู้ใด
พอเขาก็เริ่มเบิดแล้วเนาะเฮาก็สีมาไว้
แล้วเป็นเพียง อ้าว
เป็นได้อาการของเราใครแน่หรอบ่ อืม
อยากเขย่า
อืม
กำลัง ที่ได้ครบเดือนหนึ่งพอดี
ท่าน นี่เนาะ
เดือนหนึ่ง
มัน
เอาได้ใดก็พังดู
มา
วันที่สามเป็นวันที่หก
เราไหลเราละเมอเว้า
ยาเขย่า เล่นอ่ะ คนไปเล่นน้ำเอื่อยได้แหละ
นอนก็ค้างอยู่แต่ละมื้อ
แป้นี้ที่สุดไป
พอมานั่งเผาก็
เป็นเพื่อนหน่อยเลยปะ
ยังเหลือสองคนพี่น้องไอ้ของหมอก <laughs> มีแต่ไหกับไหผู้ใส่หมวกก็มีแต่ไหกับไห กับบ่ตีเพิ่นเนาะ
เป็นแม่
เออ มีแต่ไห
เรามีเรามีเลนมีหลอดแล้วบ่
มีบ่แล้ว เลนล้านหลอดมีครบบ่แล้ว
นี่เตี้ย
อืม
เจ้าน่ะเนาะยามีบ่แล้วเนาะล้านเลนหลอดเนาะ
เห็นบ่เลย พวกเครื่องบ่เลยเห็นบ่
เออ
บ่แม่นอายุบ่แม่นเก้าสิบปลายแล้วบ่เลย
คน
จัก
ลูกลูกไอ้หวย
ลูกเราแต่ละคนเขามีแต่รัก
ลูกคนนี้มันเลย
ผู้กกบ่แม่นห้าหกสิบแล้วบ่ลูกแล้วนะ
อืม
เล่น
หกสิบสิเข้าเจ็ดสิบแล้วบ่จักผู้กกนะ อืมเอากัดร้อยอีหลีหั้นแหละ
เราบ่ค่อยไปงาน
คันสมมุติว่าไล่ตามอายุลูกนี่
เราหักแฮงเราไปตลอดได้
สิเข้าสองร้อยปี
เรายังแข็งแรง
เราออกแรงงานตลอด
ลูกหลายแม่น้องแก้มบุ๋มว่าพี่น้อง เออ
แรงงานเราออกตลอด
เดี๋ยวนี้บ่ได้ออกหน้าแล้วเดี๋ยวนี้แต่เก่าน่ะออกหน้าตลอด
หากันนอนอยู่นี่
หากับนอนหม้องใดนี่
นะ มาฮอดแล้วนะเนาะ
หม้อน้ำมูถามผู้นั้นถามผู้นี้ถามผู้นั้นถาม
เพิ่นหากับนอน
พาหาเสี่ยวเพิ่น
ถามหาอีนี่เขียว ไปนั่งอีกูมาคือเห็นมานั่น
หากับกล
ไปแต่นำมันบ่ได้ไป
สอดๆจ้ะ
คือว่าไม่ไปนั่งออกไปนั่ง
บ่นา
นอนก็ละเมอเว้าหั้นแหละ
เพิ่นซักพื้นไปเก็บขี้ตก
เดี๋ยวก็เว้าเดี๋ยวก็เว้าพี่น้องเอ้ย
อืมจะคือไปเก็บไปเจอเป็นเพลง
ซักเปิ้นไปเก็บขี้โตก เพราะว่าเพิ่น กะบัดเกี้ยงก็เกี้ยงอยู่
บาดเกี้ยงก็เกี้ยงบาดบ่เกี้ยงก็บ่เกี้ยง
แม่อาเนย พอน้องแก้มบุ๋มคือนานมาแท้เด้ เข้ามาได้โลด เข้ามาได้พี่
เที่ยง
อยากดื้อเฮ้ย หาน่ะหาน่ะ
น้องแก้มเป็นมาเก่านี่แม่นบ่ล่ะอันนี้
นี่ก็นอนคืน
ตามแม่นะอันนี้แม่ใหญ่มันก็หัวเราะอยู่
ทำดูมัน
เพิ่นเลิกเห็น
เออ
มันนี่ก็มา
หลานสาวกับพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้จักหยังหากับปีปลายเนาะ
ไปใกล้ไปจ่อมันแน่จ่อมันนั่นก็เที่ยวไป
ก็บ่แม่นหัวเด็ก เหมือนหัวเราะ
ก็เลยมาทำได้
มาแต่หึง
มาแต่นางเขามาได้
เบิร์
บ้าบ่ตกไปห้อยถ่าน
ได้แต่เบิ่งเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้แต่
มาถามหาว่าห้อยถ่าน
เผาเบิ่งเพิ่นนี่นะจักสิเป็นใดเนาะอาการของเพิ่น
ออกเลยพ่อแดงออกเลย
ง่ายนะ
พ่อแดงน่ะออกเลย
ย่างอยู่เพื่อนน่ะเต็ม
งัวนะฮะผูกงัวปลาเวียนหัวเทิกค่ะ
ลองท้องบ้าน
เออ เรียกว่าสารวันผมแม่นเนาะ
บางหันเด้ ไทย ปกตินะ
ไปอยู่หันแรกเซซาลาล่องบ้านเท่าไหร่
หลับมาใคร
เพลงเขาก็หลอกอยู่เลย
ตอนนั้น
ยายสิมา
ที่เขื่อนเห็ดใหม่
เดี๋ยวอยากมานำยายเฮามาเฮาเข้ามาแต่นานะ
แต่เด้อสงกรานต์อยู่ดีมีแฮงสิพาไป
เพิ่นน่ะมามันดื้อ
จากจากห้วยมื่นไปแล้วกับบ้านห้วยม่วง
มาเป็นเบิ่งหนัง
เออดึงแขนบ่ได้นั่งมานะดึงแขนมาขู่ไปเบิด ที่ว่าไงมา
แล้วก็บ้านข่อยเลย อ่า
มีแต่จูง เห็นบ่มามื้อนั้นก็ข้าวเดียวก็ชวนมื้อ
เขาไปทางบ้านใหม่นะคนนั้น
บ้านคามเตี้ยคามเตี้ยอันนี้ใส่กันนะ
บ้านที่นั่งข่อยได้ค่ะคำเตีย กะกะบ่อันเขาใหญ่ไม่อยู่เขื่อนมาได้ เขาใหญ่ลงมาทางแต่เขื่อนทางนั้นผู้อันอิหยังก็ผู้โฮงทาง
ไปบ้านลุงกรุง
บ้านแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง
อยู่ดีแม่เออแต่ว่า
พี่น้องมื้อนี้เราก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอันที่นางเผานะคือลูกชายกกของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ้ายของพ่อน้องแก้มบุ๋มนะนี่เพิ่นมีลูกอยู่สองคนเนาะ ก็คือผู้นี้นะเป็นลูกกก ลูกคนโตพ่อน้องแก้มบุ๋มเป็นลูกคนเล็ก ลูกคนสุดท้องเนาะ อันนี้ก็คือญาติพี่น้องแล้วก็ผู้เฒ่าๆนะก็คือแม่ แม่ของย่าแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะคือแม่ของเพิ่นอายุร้อยร้อยปีแล้วประจัง เพิ่นเฒ่าแล้วเนาะแม่น อันนี้ก็คือญาติพี่น้องมาเยี่ยมมายามมาเผา มากับพ่อใหญ่จ่อยเนาะอันนี้ก็เป็นลูกไผ่กกของเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่จ่อยนั่งสบายเลย <laughs>
เรื่องรุ่นใหญ่เป็นร้อยกว่าปีแล้วนะ
แม่น
คนรุ่นเก่า
ไห้ได้ยินนะว่าแต่เช้าผมมีแต่ไห้กับไห้ เพิ่นสงสารลูกเนาะลูกบ่สิหล่นก่อนแม่หั้นนะ
จะหูสิเฮ็ดได้ใด
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเด้อน้องนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
ยาเปิด